สวัสดีทุกคนด้วยนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาไอประจานไอฝรั่งไอคนนั้น คือมันเนี่ยเราแบบเราเตือนนางแล้วไงแต่นางก็ยังไม่ที่แบบยังไม่ฟังอ่ะ คือนางไม่ฟังไง เราเลยต้องแบบ ด่านางอ่ะพอเราด่านางเสร็จแล้วปุ๊บไอแฟนนางก็มาปกป้องเสร็จแล้วเราก็คอมเมนต์ด่าไงพอคอมเมนต์ด่าเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ยังไม่ได้ตอบรับเราอะไรนะเพราะว่าเราเพิ่งคอมเมนต์ด่าไปเมื่อกี้แต่ว่าตอนนั้นใช่ไหมเราก็แบบตอนนี้เราโคตรที่จะโมโหคือแบบเราบอกว่าเฮ้ยมันไม่สมควรที่จะทำแบบนี้นะแล้วแบบฉันไม่สนใจมันเขียนมาหน้าด้านๆเลยทุกคนโอ้โหแล้วตอนนี้ ไอ้นี่มันแบบไอ้นี่มันด่าแล้วว่านูด N O D รู้จักไหมนูด เออรู้จัก ควายเอ้ยอะตอนนี้ก็แบบ เฮ้ยแล้วด่ามันไปว่าไอตีดไปแล้วแต่ตอนนี้เราก็รอมันตอบกลับไอสองคนไอแฟนมันอะเออแล้วเรามันตอบกลับดูสิใครมันจะรับผิดชอบนาง ก็แบบ ก็คือคลิปนี้สร้างมาเพื่อประจานโดยชัดๆอย่ามาดักฟันหน้าบ้านผมนะเข้าใจไหม ถ้าแบบนั้นไม่ยอมนะ เข้าใจบ่ อ่ะก็ถือว่าเข้าใจนะ ก็คือ แบบมาประจานก็เพราะว่าพวกนางเนี่ย พวกนางคือปกป้องกันแล้วก็ประมาณว่าเป็นแฟนกันซึ่งเราก็แบบ <sighs> ก็คือเราไม่ค่อยชอบ ให้ปกป้องก็แบบ บอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะแบบอุตส่าห์เตือนแล้วมันก็ยังไม่ฟัง ใช่มันยังไม่ฟัง แล้วพอมันไม่ฟังปุ๊บเราก็เตือนพอเราเตือนแล้วนางก็ไม่ฟังอีกก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าจะเตือนไปเพื่ออะไรโอเค ตอนนี้ก็ปิดคลิปแล้วอ่ะบอกแค่นี้ว่า Tag for 33 sub bye.